สุขสันต์วันปีใหม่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 ด้วยความใสที่สร้างไว้ในดวงใจขอ มอภัยทุกคนด้วยจริงใจตลอดปีตลอดไปจงสุขสันต์เกิดมาสร้างบารมีจำได้ไหมตั้งแต่วันปีใหม่สร้างทุกวันให้ดูใจสดใสางามเชิดชันจนทุกวัน,นในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช2,565นี้ขออารัธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและมหาปูชนียาจารย์โปรดบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงผิวพรรณวันนะกผองใสไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้สบายทั้งกายสบายทั้งใจสดชื่นสดใสตลอดเวลา ขอให้มีสมบัติใหญ่เงินทองไหลามาที่มามีสมบัติจกักรพรรดิตักไม่พร่องเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิขอให้ครอบครัวอบอุ่นอยู่เย็นเป็นสุขและเมื่อปฏิบัติธรรมคราใดก็ขอให้มีใจหยุดนิ่งเข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่ายมีความสุขอยู่กับพระรัตนตัยภายใน,ในตลอดทั้งวันทั้งคืน ขอให้มีใจใสใจหยุดนิ่งขอให้ดิ่งเข้ากลางกลางความใสขอให้ได้องคงในใน์พระดวงภายในพระธรรมกายใสสว่างกระจ่างเทิน